ของแท้แน่นอน ฮ้อไหลฮ้อไหล ลองมาดู โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่เพียนวานิโนวาลี อ้าวสบายดีมือนี้ สิไปตีกอล์ฟ สิไปตีกอล์ฟตอนทัวร์นาเมนต์ คนลาว อยู่คอมมูนา บ่ได้ซ้อมมือ โดดหลายเด้อพี่น้อง ใส่เบิ่งถุงกอล์ฟ <laughs> เขาซีนิมเบิดล่ะ เอา ติดตามกันยาวๆเด้อ มื้อนี้ติดตามกันยาวว่าสิได้ที่หนึ่งนำเขาบ่ หรือว่าจังใด บ่ได้ซ้อมมาโดนนะเด้ มีแต่ไปขี่รถจักรบ่ได้ซ้อมกอล์ฟ เนาะไป
สบายดี
สิไปใส่บ่เนี่ย
อ่ามื้อนี้คืออัน
ไปไปกอล์ฟทัวร์นาเมนต์เนี่ยเนาะ
ไปกอล์ฟกอล์ฟทัวร์นาเมนต์
มื้อ
เป็นเป็น host เป็น host
มื้อนี้ติดตามกันยาวๆเด้
เออ อีกประมาณสิบห้าสามนาทีฮอดเดิน
ว่า ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
เออรุ่นอาวุโส
รุ่นอาวุโส
เออ
แต่รุ่นเฮาก็รุ่นสวเด้
อ่า สมัครเล่น
เออสมัครเล่น
<laughs> รุ่นสมัครเล่น
แต่จังไดก็ติดตามมายาวๆเด้อ
เออ
ท่านผู้ชม
หาเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งว่า
มีแต่ผู้เก่งๆเด้
มีแต่ผู้หญิงว่าเท่าไหร่
พวกนี้ออกมาจาก พี จี เอเบิดเด้
แท้พวกนี้
พวกนี้นะ คัดออกมาจาก พี จี เอ เบิดเด้มื้อนี้มาเอามาเอามาเล่นนี่นะ
เออ
แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจังได
ของแท้ ของแท้แน่นอน
เออของแท้รางวัลหมื่นหนึ่งบ่เด้
โอ้แท้
หมื่นหนึ่งรางวัล
มื้อนี้ หลังจากกอล์ฟแล้วก็จะมีปาตอกปาร์ตี้จัดเมนูเล็กๆน้อยๆเนาะ
ต่อต่อต่อโอ้มันหลายอันหลายอันมีลาบตอกลาบซีนมาแต่เท็กซัส
เอ่ออะไรอะไรอะไรเนี่ย แม่นว่ะ
เออ
อ่าเบิ่งกันยาวๆเนาะ
เดี๋ยวเจอกันเนาะอีกจังไงเออเจอกันที่เดินกอล์ฟ
อ่าเจอกันอยู่เดินกอล์ฟ ขี้แห้งนะ
เออ
วิ่งก้อย ลักซ่อมก็คือเก่าหั่นแหละไป
เรารัก รักซ่อมก็ไกลเด้เมื่อวานนี้
เออ กูสิอัดกับบักไก่อยู่นี่ บ่หัดแซมต่อมึงต่อกูเท่าไหร่แค่นี้แคป มึงสิหรือว่าสิ
เสมอบ่
ตีเสมอว่า
ของหนังสือ Exit Exit
วัน วันผู้ดีอยู่นะมีแต่คนขาว
Ice House
เนี่ย วันหางขาวพี่น้อง หมอนี่คือสีเข้าไปตีเยอะมันเขาบ่อยาก
เดินเลย
แม่ตัว
ก็บ่ฮู้เรื่องเด้อ
เอาลูกพี่
That's
แม่ตัว
good, man.
ก็บ่ฮู้เรื่องเด้อจะสิท่ากันท่า
เอาปาน เอาไอ้ปานอะต่อวะโต๊ะจีนจะโต๊ะโต๊ะจีนเลย
แล้วรอต่อมาเข้ามาต่อ ต่อห้าสิบต่อห้าสิบ
อันนี้ไอ้ใหญ่มาจากกันแฮม
อ่ะ pro pro
มาจากกันแฮมมาตีกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ได้พี่น้องเลย
ต้อง pro เด้ อันนี้ pro pro อันนี้อันนี้ pro West
เออ
อันนี้ pro West Covina brother.
อันนี้อันนี้โพเวสโกวีนาเนี่ย
Yeah.
สอบพี่น้องตระกูลโหด
นี่นะฮะ
สายยา
หูไว้ก็ดี
ตายมาเลยลา
หูไว้ก็ดี
สอบพี่น้องตระกูลโหด อันนั้นสิพาเบิ้งมือนี่ว่าพวกนี้แหละที่เสียโต๊ะจีนในคอยโอเค ไอ้ปานยังไม่ต้องเห็นอย่างลูกพี่หากินอย่างเดียวโอเคออเดอร์ lobster
I know, brother. Yeah.
เออ
ปานเคยมาเดินนี่ป่ะ
เคยมา
โอ้ยหนักเลยตัวเจ้า
มาอยู่ มาก็
บานอะมาบานหลายๆนี่เด้อ
มากับกำเท่านั้นเลย
เออ เตรียมเลยได้เลย
โอ้ยังไง โอ้ลงเดินมามื้อนี้นะ
เสร็จแล้ว
โอ้โหเอาละ
ถ้ามาถ้ามา
ภาคจากภูมิภาค man จากภูมิภาคโอเค
ถ้าถ้า
man.
ถ้าถ้ามาหลายปีเลย ไอ้
I know, man.
Finally ฮะ
Lobster all
เจอของแท้มามื้อนี้
มือนี่หมูน้อย
Yes.
หมูน้อยแล้วก็ lobster เนาะไอ้
หมูน้อยหมูใหญ่
โอ้โหไปไปไป
เนาะ ลูกพี่ถ่ายกี่ถ่ายกี่
ไปไป ครบแล้วบ่เป็นหยัง โอ้คุณน่ะ มีแต่แซมเลย มีแต่แซมมาถ่าวนะ สิบสองโมงคุณนะที่ทำ
He got he got drunk, but he said he's coming.
You know ยา Laos you know เอามาเลยแม่
ฮะ
ต้องกี่ละ
สบายดีปะ
สองหลังเลยเลย
โอ้ย มาโดนแล้ววะดิ ว่า อันนี้ไอ้นอนมาจาก
วันนั้นกูสิมาตั้งแต่เว้นดอก
อ่าเวนทูล่าเลยพี่น้อง
โอ้เอากี่มามามาเดินก่อนมันก็เป็นสีสันเลยแหละ
เอ อมันก็เฮฮาเลยเออเนาะ
ก็ต้องตีละกู
แม่นวะ
มันแหละ
มันมวนแหละ
ก็ต้องตี
ว่าบุตรีมาได้เด้แม่นวะสิลงเงินกันเด้
ต้องเลยโอ้มาอยู่มาอยู่กันมาอยู่กอบเจ้าของเด้อ
ไปเบิ่งด้วย ไปถาม พวกพวกโค
เออมิสเตอร์
โอ้ ถามพวกโคกัน
เอาเบียร์
เจ้าหน่อยเอาสบายดีไอ้
สวัสดี
ต่อเท่าไรดิ
อยากได้เท่าไหร่บอกมา
ฮะ
สิต่อนะต่อแล้วต่อก็ได้กินน้ำกันละเสียก็ได้กินน้ำกัน
ต่อเท่าไร ต่อเท่าไร บ่เอาหัวตัวนึงเป็นยัง
เออ
ต่อต่อ ต่อมา ฮะต่อมาหัวหน้า
โอ้แน่นอนแน่แน่ใจ
ต่อต่อเศร้าหมดแล้วรุ่นนี้
โอ้โอ้เราสาวอะ ต่อสาวมันหลายโพด
เศร้าสตก โอ้ย
ตีบ่ถึงอะไรเลย
เออไล่แล้วจ้ะ
เฮ้ยหลายไป
เออเอาสามสิบหมดแล้ว
เออ
เอาตัวไม่นะที่มา
มวยจะไปไหนหัวหน้า บวยในตาโดน
สบายดีสบายดี
บวยในตา จะสู้คือเก่า
เออคือเก่าคนคือเก่า
ผู้สาวอยู่เมือง Laos ถามหาอยู่ไอซีไปซ้าย
ถามหามันซื่อๆครับ
<laughs> ว้ายคือว่าเอาสามสิบมันแล้วซะ ตีสามสิบปียังเขาต่อสามสิบอยู่
เนี่ย
ขนาดคอย
สิขอโทษสามสิบ
ขนาดคอยลงเดิน
ได้สี่
อาดาซาลงเท่านั้นก็ยังเขาให้แต่สิบสองเลย
แล้วมันนับคะแนนหลายกินเด้อ
เออ
เออ
แม่ละ
เอามาเสียงแล้วต้องตีหลายเทื่อ
โอ้แท้
โอ้ยตีตีน้อยเทื่อเสียเปรียบเด้
เสียเสียตั้งร้อยสาวด้วยเนาะ
เสียเปรียบเลยตีน้อยเทื่อ
เออ
ร้อยสามปีบ่ฮอดร้อย
เออให้เสียเปรียบเลย
บาทละบาทละดอลลาร์
เออ บานละดอนเลยเห็นเห็นเรียกเบิดมือเนาะได้ร้อยสาว
ต้องตีหลายเทื่อ
เออ
ขาดทุนเด้อเว้ยตีหน่อย
เอายก
ยกเบียร์นี่อุ่นเครื่องก่อนที่ลงเดิน
โอนเครื่องเลย
ก่อนจะลงเดิน
โอ้ เจอไอ้ กำลังว่า
กำลังอุ่นเครื่องให้ลงเดิน
โอนเครื่องจะลงเดิน
ครั้งแรกเราจะไปตีกอล์ฟร่วมกันนี่
เออเนี่ยนะ
โอ้ยไม่น่าเลยไปลงตีนแล้วมันหมด
ได้บางอย่างละไอ้ออกมา ยังอี
บอกไก่พวกกินเบียร์ไม่ยันเสีย
บอลดีๆครับ
นะกินให้นี่กิน บ่บ่ฮะนี่ บ่ได้ดอก ดอนนี่ ดอนนี่เบียร์จะกินก็บ่
สายแข็งเด้
ไอ้แซ่บไอ้ไอ้กิริตเด้
Yeah, no, me and Anthony's the same.
เดี๋ยว take off เลยพี่น้อง อันนี้ไอ้ไทเกอร์วูด ใส่เสื้อสีแดงขึ้นกันนะ เอา
ออกกล้องครับ
เออถือบอกก็กายเพื่อนเด้
สองเดือนแล้วต้องไปใกล้แล้ว
เอา โอ้โหพูดอะ ได้อยู่ยังได้อยู่ เออยังได้อยู่ ไปแล้วไปแล้วพูดอะ เอาไปแล้วไปแล้ว อืม โอ้ยบ่ได้ <laughs> รอมึงตัวป๋า ลงมาลงมาเอาลงลงลงมา ของแท้แน่นอนมาละ
ที่ไหนเขาเห็นหูอยู่แล้ว
อีกคันหนึ่ง ห่วยลงมาพี่ตี้หัวหน้า
เอาลงจะได้บ่ให้เขาลงนี่
บ่
ต้องต่ำละไล่เลย มีว่าขาด
ของแท้แน่นอน นี่พี่น้อง ห้อนไหล
Never text me, let me know.
ห้อนไหลห้อนไหล
โอ้มันฮ้อนได้แลนปล่อยไหม
มือแรงนี่มวนมวนได้มือแรงเนาะ
หมูดำเลยมีหมูไว้ได้เหม็น
แม่นว่ะ แม่นว่ะ สบายหมู
เงินบักลามีชิปแล้วบ่
มีตัวอยู่บ้านมีอยู่เลย
เหรอบอกคันบ่มีอยู่บ้าน ไอ้กือได้ไอ้กือไอ้กือมาได้ไอ้กือนี่
เออ แม่นว่ะ
มีบ่อยากมาแต่ว่ามีมีปักจี้จะมาได้ลิ้นนั่นลิ้นทึน
คู่ คู่คู่คู่ คู่กันเต้เฮาท่านน่ะ
โอ้ why why not man
สิคู่กับบ่คู่
คูคู
นักเลงมาตั้งเทนกระจัดให้เป็นจักสุดสองสุดตัวช่วงนี้ยินข่าวว่ารวยบ่แม่นวะ แม่นบ่เออกินโต๊ะกินโต๊ะกินตัวนั่นบ่ปา
สบายสบายสบาย
แม่นบ่ไอ้ลูกพี่ แปลว่าคุณว่าทางไก่ยินข่าวว่ารวยก็ต้องได้จัดแน่นอน
เหนื่อยแน่นอน เนี่ยผู้เป็นเมือง
โอ้หมูได้คือหมูได้หมูแห้งตัวนี้
Laos
เออ โอ้โถพุ่นอันนั้นเซียนใหญ่เนี่ยนะ
มันมีจะมันมีจะโห่เลย
สิบแปดโมเลย
professional
คือที่ออฟอยู่พุ่นจะมีมันเขียน อันแจ็คได้ตี
เออ
Professional ตีลายเทือ
แท้
นั่นคุมเท่น
take off แล้วกลุ่ม A กลุ่ม B ไปแล้วยังกลุ่ม C อยู่นี่ ยังเหลือกลุ่ม C นี่นะ เอาไอ้กำลังจะ take off นี่ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เธอนั้นแม่นคน Laos เฮาอยู่ L A เป็นซี่แหละ เตรียมท่า โอ้โห เบิ่งบ่เห็น เออพูดนะพูดนะ
เต้นอยู่
สุดสายตา เอาไอ้กันใหญ่กำลังจะ take off คือกันเนี่ย
วันบ่เอาแล้วฉันว่าวันเราต้องวันครึ่ง
อู้พูดนะ
วันเนี่ยแฮบ
นี่ลงมาคืน
กำลัง take off กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C
Oh shit.
อะไรกัน ไอ้ จิลีด ครั้งแรกในสี่สามปีวะป้า ครั้งแรกในสามปีวะ โอ้โถ
เอวสิฮักแล้วนั้น
ห่วยห่วย โอ้คือได้เลยโอ้ บ่บิดแอร์บิดอย่างบ่หรือว่าได้ได
โอ้ยแม่นอหย่างขี้ขี้มายังนี่
ฮะ
อยากใต้วะเนี่ย
เออ
ฮะ
เอาแม่คันตีถึงนะ
โอ้โห
ห่วย
กระจกกันนั่นแตกพวเลยนี่แมน
ปัดลูกปืนยิงเพิ่นได้น่ะ
เอ้ย
เอาเทคเอาไปป๋า ลองมึงดู
โอ้อยู่
โอ้ไก่อยู่ไก่อยู่บัวเขาป้าบัวเขาป้าได้ได้ได้
โอ้นั่นดิ
โอ้
โอ้มือกล้องมา
ฮอด
หกสิบเก้านะ
โอ้ยคือเว้ยคือคือเนาะคือได้หัวหน้านี่พุ่นอ่ะ
หัวหน้าเวสโควินา
เออ
ต่างหน้าต่างหน้าเวสโควินา
เมื่อได้โต๊ะจีนแน่นอน
one hundred percent bro.
เออ
Or you can eat too.
เออ
Lobster, right?
บ้าว่ามันยากตอนตอนตอนมันยากนะ
That one มันไกล
เออ
from Laos.
เออได้ปะ
From Laos.
อันนี้อันแขกแขกรับซื้อที่พี่น้องเนี่ยมาจากประเทศลาว มาจากสปปลาวนี่
ลาวผู้นี้ก็มาจากเชียงขวาง
อันนี้บอกผู้นี้อันนี้อันนั้นอ่ะอันป้ามาจากสวนมอนด้วยนี่
สวนมอนซิตี้
ส่วนมอน
โอเคโอเค
อันนั้น อันนั้นอันนั้นอันนั้นไอ้ไฮเกอร์บูดเนี่ยนะ
อ๋อมาจากวันโนวัน
มาจากวันโนวัน
วัน
ทีวีวันโนวัน
ตีบ่ถึงเนี่ย
โอ้ตีบาทถึงกว่าบ่นะแล้วบางต้นออกเด้อ เบี้ยงลายเบี้ยงลายต้นออกได้ป้าโอ้
Oh, bro.
ซื้อจิริตตีใกล้ก้อนข่อยอีกเสียลงเดินบอยว่างเจอเอาเอาดีๆเลยอย่าขายหน้าบ้านเขาเด้โอ้พูดนะ
Right there, right there, I saw it, man.
โอ้
It's okay, good.
เอาโอ้ซื่อจัดพูดนะของเลยพี่น้องเด้อไอ้ใหญ่เฮามาจากเวนทูล่าคือเวนพ่อไอ้วงมา
What?
โอ้โหไม่ยังไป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 ทางไปทางขวาเพื่อนเขาว่ามาเดินไปเออเอาอันนี้กรุ๊ปดีแล้วพี่น้อง ดีละโอ้โถไปบอสเดียวกันตัวนะบอสเดียวกับข่อย
นี่นี่
เออทางไหนทางไหนโอ้โถไปแล้วคุณอู้แจ๋วมากซื้อจัด Let's go.
ถ้าเป็นภาษาลาวได้ไหมหมอ
เอาว่าก็ภาษาลาวได้ดีนะว่าภาษาว่าว่าภาษาอังกฤษว่าเป็นว่าแต่ภาษาลาวไปไปซอกหาหวานมานี่นะโอ้โหไปซอกหาก็ไปซอกหาหวานบอกว่าตีลงไปไปอยู่ใส่พอดี อยู่แถวนี้เดียวอะเห็นว่าเห็นว่าว่าบ่ได้โทษเอาไปแล้วว่ะแถวนี้แหละไปสายสายแข่งตัวเดียวสายแข่งสายแข่งมือเดียวมือเดียว
มันสองตัวมันเนาะพาร์ทเนอร์เด้อ
โอ้
ลงห้าเทื่อตัวบ่
นี่
ไอ้
ชอบแบบแล้ว
ไปจะได้
โอ้เป็นจักเทือแล้วก็สี่หาเทือใช่ไหม
เราซีออน
โอ้สี่ออน
ก็ยากมากไว้อยู่ในแคบหลายมากไว้นะ
ว่าแล้วก็ผ้าอยู่มันเอาผ้าแล้ว
โอ้โหอย่าอย่ามันย่านมือกล้องสิ
ไม่ค่อย
ฝืดขนาด
เออ
เดินฝืดเด้อ
เดินฝืด
เคยตีเดือนนี้
ห่วยยากอยู่เลย
บ่มันค่อยของเฮ็ดค่อยธรรมดาเฮ็ดองค์
โอ้
ไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยเด้อ
เออ
โอ้สองบาทที่สองมัน
บาทที่สองนะอ้วนห่วยห้ามตดเด้โอ้โถ
บ่ซื้อเด้อ
เอา
ครอบครัว
เอาเอาขึ้นเทิกหน่อยนึงต่อปะ
อย่าคนทั้งนึง
ขึ้นเทิกหน่อยนึงขึ้นเทิกหน่อยนึงเข้าละ
แหงไปโลดเป่าโพด
โอ้เบาโพ
จ่าแล้วบ่เจ้า
เอ้ยเรียบร้อยโอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนพี่น้องขอแรงกันนะโอ้โหมื้อนี้หมูปิ้นแน่นอน
ฟ้า เขาก็ได้มีตีสีฟ้าเออ
โอ้
โอ้เข้าป่าเข้าป่า
โอ้งามแล้วน่ะ
งามป่ะ
นั่นน่ะ
งามละ
โอ
เด้ลง้เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าไปเลย
อ่อนแล้วล่ะ
อ่อนแท้เลย
ผู้ดีอ่อน
พอดีอ่อนโอ้แข็ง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 ว้า
ไปจก
ไว้เอาดีๆตกคลองได้ปะ
แล้วแม่ชอบเข้าสูงบ่หรอ
เออ บาทเดียวรถนะ
อืม
โอ้งาม
โอ้งาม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 
Good man.
ให้ไปคือห้องแห้งเลย
โอ้ไกลแล้ว
เรียบร้อยโอ
ไกลแล้ว
้
เฮ้ยไกลแล้วนะ
คือจะไฟขึ้นขึ้นข่อยเนาะ
เออ
ลงได้ป่ะนี่
ฮะ
เออย่าตอนมาอันอัพเหี่ยวเออบอก
อาเพียวเรา
มันอัพ
เออ
ขึ้นมาฮอดนี่ลง
มันอัพแต่ตอน
เออเรียบร้อยเลยนะ เอา เรียบร้อยโอ้ย
โซ่ไม่จิก โอ้เจิดซะเจิดควัก
เออใจบอกกล้าเห็นกล้องแล้วสั่นที่บ่
สั่นยัน
ฮะยันกล้องอะ เอาอันนี้ท่านอันหัวหัวหน้าอันนั้น
หัวหน้าประธานวะ
หัวหน้าจัดจัดงานนี่ อย่าใจสั่นเด้
แล้วโอ้บ่สั้นแล้วเท่านี้
เออรอมึงดูว่าแน่นอนวะ เออ โอ้ เฮ้ยพอเหาะ
บ่ถึงน้อยเดียว
เอานี่
โอ้หายากเว้ย
มามามา หมูย่างดอกนั่น
หายากเนาะเข้าหูแล้ว
เออเขาหูเลื่อนเรียบร้อยเลยนี่ โอ้
เท่านั้นเด้
มีแต่สองคนพมหน้าเนี่ยอย่าให้เสียหน้าเสียตาเด้ บ่บ่เป็นภาค ฮะ แม่นว่าเอา
โอ้พูดเลย
เอาเทคกับหลุมซี เซียนบานิโนวาลี วู้
ธรรมดาธรรมดาดับเบิลธรรมดา
ห่วยที่
เอาเด้อ
อันหลุมซีเอาแล้วเนี่ย
ตีบ่ตีไป ขาดเบียร์เลย
ขาดแท้แล้วขาดแท้
ขนาดขาดเบียร์
โอ้ ตามไปดู
ตามไปดูเอาจัดไป เต็มเต็มอย่าให้ใครหน้าใครตาเด้
ตายตัวนี้
เอา อย่าให้แสหน้าขายตาเด้ ผมว่าน่ะ เหลือสองคนนี่เด้
คนนี้ตายหมดแล้ว
คนอื่นคนอื่นเขาผ่านเลยเด้คนอื่นเข้าไปอ่ะนั่นนั่นเธอนี่ไม่ได้ไปกัดพุ่น
โอ้
โอ้ใช่
เห็นว่าเห็นกวางบ่ โอ้ กวางตัวผู้ พูดนะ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  พูดนะ อยู่บ้านเอาเซ็ตเป็นลาบแท้